เรามีอะไรกับทั้งสองคนโดยที่เราไม่ได้ใส่ถุงอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเราแพ้
คนหลาย ๆ คนจะมีอาการแพ้ถุงยางจากถุงยางที่ผลิตจากตัวยางพาราได้นะครับ เหมือนกับว่าข้างหลังพี่อาร์ตนะครับ มันจะมีถุงยางที่
ถุงยางยัดอยู่นะ
ไม่ได้ผลิตจากยางพาราถูกไหมครับ
ครับครับ
ตกใจ นึกว่ามีอะไรติดหลังอยู่
เฮ้ย
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีครับโบ
สวัสดีค่ะ
คุณโบอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ยี่สิบหกอ่ะอยากจะปรึกษาอะไรคุณหมอเต้เชิญเลยครับ
ค่ะ พอดีว่าอยากจะปรึกษาคุณหมอเต้ค่ะ เรื่องยาเพปอะค่ะ
ยา PrEP ครับคุณหมอ
พอพอดีว่าคุยกับผู้ชายอยู่สองคนนะคะ แล้วเหมือนเรามีอะไรกับทั้งสองคนโดยที่เราไม่ได้ใส่ถุงอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเราแพ้ เวลาใส่ถุงยางมันมักจะรู้สึกว่ามันไม่มีอารมณ์หรือเจ็บอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อยากขอคำปรึกษาว่ายาเพปมันสามารถช่วยป้องกันอะไรกับผู้หญิงได้บ้างไหมคะ พอดีว่าได้คำปรึกษามาจากเพื่อนแต่เพื่อนเขาเป็นเกย์อะค่ะ เขาก็เลยไม่สามารถให้คำปรึกษาเราได้มากขนาดนั้นว่ามันป้องกันอะไรในผู้หญิงได้บ้าง
อืม
เขาไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะเลยรู้สึกว่าถ้าถามคุณหมอน่าจะดีกว่า
อืม อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของยา
อืม
PrEP คุณหมอเต้ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงยาเพปน้องกินยาคุมหรือเปล่าคะน้องมีสองคนนะคะน้องคุมกำเนิดแบบไหนคะ
ยาคุมค่ะ ทานยาคุมแบบปกติเลยเป็นเดือนๆเลยค่ะ
ทานยาคุมแบบเป็นรอบเดือนนะครับ
อ๋อ เหตุผลที่เราไม่ได้ใส่ถุงใส่บ้างไม่ใส่บ้างหรือว่าไม่ใส่ถุงเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีเราใส่ถุงแล้วเราเจ็บอะค่ะ แล้วก็ไม่มีอารมณ์
อืม
มีเรามีอาการแพ้ถุงยางด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เหมือนจะแพ้ถุงยางค่ะ เพราะลองปรึกษาคุณหมอแล้วเขาบอกว่าน่าจะแพ้
ครับเอาเรื่องถุงยางก่อนนะครับถ้าเกิดว่าแพ้ถุงยางเนี่ยโดยปกติคนหลายๆคนจะมีอาการแพ้ถุงยางจากถุงยางที่ผลิตจากตัวยางพาราได้นะครับเหมือนกับว่าข้างหลังพี่อาร์ตนะครับมันจะมีถุงยางที่
ครับผม ถุงยางยัดอยู่นะ
ไม่ได้ผลิตจากยางพาราถูกไหมครับ
ครับครับ
ตกใจ นึกว่ามีอะไรติดหลังอยู่
เฮ้ยกล่องข้างหลังคุณ
ครับครับครับ
ถุงยางเพลย์บอยลูกค้าเราน่ะ
อ๋อโอเค
เออไม่ได้มาติดที่แผ่นหลังคุณ
เออนึกว่าเป็นซัดใครซะแล้วไม่มีนะคุณหมอนะโอเค
เออถุงยางติดหลังมา
ใจหายแวบเลย
อันเนี้ย
คือ
อืม
คือคือเดี๋ยวนี้ก็จะมีก็จะมีการเอ่อผลิตถุงยางขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เป็นสารตัวยางจากธรรมชาตินะครับก็จะลดโอกาสที่จะแพ้ทำให้เกิดการแพ้ไปได้
ครับ อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใส่ถุงยางแล้วเกิดเจ็บก็อาจจะลองไปว่าถ้าเกิดใช้เป็นที่มันหนาๆอาจจะแบบเจ็บไปก็ลองใช้ถุงยางที่มันบางลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วลองดูว่ามันยังเจ็บอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะใช้ถุงยางแล้วไม่ได้จริงๆแล้วแบบแฟนสองคนหรือกิ๊กสองคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากใช้ถุงยางจริงๆหนึ่งเราไม่ต้องกังวลเรื่องยาคุมแล้วเพราะว่าเราเรื่องเรื่องการตั้งครรภ์แล้วเพราะเรากินยาคุมอยู่แล้วเรื่องของการป้องกันโรคใช่ไหมครับถามว่า ผู้หญิงจะกินเพปได้ไหม ยา PrEP จะป้องกัน เอช ไอ วี ให้ผู้หญิงได้หรือเปล่า เราก็ต้องมาดูก่อนครับว่า เอช ไอ วี เนี่ยมันเลือกไหมครับว่ามันจะติดเฉพาะผู้ชายเฉพาะผู้หญิง มันก็ไม่ได้เลือกนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชายแท้ไบเซ็กชวลเป็นเกย์เป็นตุ๊ดกระเทยทอมดี้หญิงแท้ ทุกคนมีโอกาสติด เอช ไอ วี ได้หมด แล้วยา PrEP เนี่ยก็เป็นยาที่ออกแบบเป็นยาเป็นยาต้านไวรัสที่ออกแบบมาเพื่อเพื่อเพื่อยับยั้งตัว เอช ไอ วี โดยเฉพาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับ ก็สามารถกินยา PrEP ได้นะครับ โดยที่ตัวยา PrEP เนี่ยจะสามารถป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ
แล้วต้องกินหลังจากมีเพศสัมพันธ์เลยทันทีไหมคุณหมอ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากินหลังจากที่มีเซ็กเนี่ย อันนั้นอ่ะจะเป็นเป็นยาต้านฉุกเฉิน ก็คือเอายาพวกเนี้ยไปกินทันทีหลังเสี่ยง
ครับ
แต่ว่าการกินยา PrEP ก็คือการกินก่อน PrEP ก็คือ pre-exposure prophylaxis ก็คือการกินก่อนเสี่ยง ซึ่งการกินก่อนเสี่ยงเนี่ยนะครับของผู้ชายกับของผู้หญิงก็คือว่าเราจะให้กินยาเนี้ยล่วงหน้าไปเลยวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเป็นเวลาเจ็ดวันสำหรับผู้ชายเป็นเวลาสำหรับยี่สิบแปดวันสำหรับผู้หญิงนะครับซึ่ง
อืม
ครับ
เรากินล่วงหน้าไปเลย พอเรากินล่วงหน้าไปจนได้ระดับยาในเลือดสูง พอที่จะป้องกัน เอช ไอ วี แล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นถ้าเราไปมีเซ็กนะครับ เราก็จะลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ลงได้
อ
ถึง เก้าสิบืเก้าเปอร์เซ็นต์
ม
เลย
โอ้โห
เก้าสิบเก้าเหรอครับคุณหมอ
เก้าสิบเก้า ครับผม
แล้วอย่างนี้มีมีวิจัยไหมฮะว่าต้องกินยาวนานแค่ไหนฮะก่อนที่จะไล่เปอร์เซ็นต์ไปจนถึงเก้าสิบเก้าได้ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เราจะกินยา PrEP ก่อนที่จะไปมีเซ็กเนี่ยกินเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
แค่แค่เจ็ดวันเนี่ยก็จะมีปริมาณยาในเลือดในเนื้อเยื่อตรงไม่ว่าทวารหนักจูอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
จะมีปริมาณยาที่สูงพอที่จะป้องกันเราไม่ให้ติด เอช ไอ วี แล้ว
ฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง
โห
กี่วันครับ
จะต้องกินยานานกว่านั้นหน่อยครับ เพราะว่าผู้หญิงมีเนื้อเยื่อเนี่ยเราจะเราจะป้องกันเนื้อเยื่อบริเวณช่องคลอดใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะมีเนื้อเยื่อเยอะกว่าหน่อยย่นยู่กว่าหน่อยเลือดไปเลี้ยงเอ่อไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นของผู้หญิงเนี่ยเราจะให้กินยาล่วงหน้านานกว่า
ครับ ครับ
อ๋
นะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่กินไปแล้วแล้วไปมีเซ็กกันเนี่ยอันเนี้ยก็จะสามารถป้องกันได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็จะไม่ติดเชื้อ
อ
เอช ไอ วี
ครับ
ครับ
แน่นอนครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะจั่วได้ใช่ไหมคุณหมอ
ก็ถามว่าโอกาสมาจากไหน โอกาสมาจากการที่กินหนึ่งกินไม่ถูกต้อง
ครับ
สองกินไม่ตลอด
อ๋อ
อืม
ครับ
สามก่อนกินไม่ได้ตรวจเลือดก่อน แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยติดเชื้อมาก่อนแล้วแล้วมากิน
อ๋อ
อ่า
โอเค
อันเนี้ยพบพบบ่อยเลยครับ
ไปรับมาก่อน
พบบ่อย คือในสถานบริการบางที่เนี่ยซื้อยากินกันไปเลย ไม่ได้ตรวจเลือดให้ทุกคน หรือบางทีคนไข้อาจจะไปเดินไปร้านขายยาแล้วขอซื้อยาตัวนี้ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเป็นเรื่องที่อันตรายไหมอันตรายมาก เพราะว่าจะนำไปสู่ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ที่เอาไว้พูดกันรอบหน้าแล้วกันครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
แต่สรุปคือถามว่ายาเพปป้องกันผู้หญิงได้ไหม ป้องกันได้ ยาเพปป้องกันสาวประเภทสองได้ไหม ได้ป้องกัน
ได้ทั้งหมด
อืม
ผู้ชายได้ไหม ได้ครับผม
คุณโบ
อืม
ค่ะ
อย่าหาว่าจุ้นเลยนะทีละคนไม่ได้เหรอคุณโบเป็นห่วงเฉย
<chuckles>
หรือว่ายุ่งเกินไปขอโทษที
ใช่
หาตัวจริงหาตัวจริงสักคนอย่างเงี้ยเหรอเออ
<chuckles>
เออ
ไม่ค่ะแต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าเราโอเคกับกับทั้งสองคน
อืมอืม
มากๆแต่ว่ามันอยู่ในช่วงคุยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้สึกว่า
ครับ ตัดสินใจแล้ว
เราโอเค
อืม
มากๆแล้วใช่เราก็คงจะเหลือแค่คนเดียวค่ะแต่ว่า
โอเค
ตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับทั้งสอง
อืม
โอเคโอเคก็รีบตัดสินใจนะโอเค
คน
อืม
นะเป็นห่วงเฉยๆไม่มี
ครับ
แต่ทีนี้ต้องดูแลตัวเองมากๆคุณโบ
อะไรนะ เออ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ